วันนี้ จากภาพ ที่เด็กๆผอมเหมือนลูกนก ที่ถูกเลี้ยงพระหัตถ์ด้วยนม ขวดนมที่เลี้ยงพระหัตถ์โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเลี้ยงพระกยาหารด้วยพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตน์วันนี้ท่านตอบแทนคนไทยด้วยปืนกระสุน และยิงใส่ราษฎรไทยท่านไม่อายบ้างเหรอครับ และท่านก็ทำให้ประเทศไทยซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่ให้พวกท่านอพยพมาอาศัยอยู่ท่านทำให้คนไทยกลายเป็นผู้อพยพหนีออกจากพื้นที่เป็นครั้งแรก มันน่าเจ็บปวดไหม และ รัฐบาลชุดนี้เป็นชุดแรกที่ทำให้เกิดศูนย์อพยพคนไทยในดินแดนประเทศไทยหลายหมื่นคนเป็นครั้งแรก พี่น้องดูภาพนี้ ทางซ้ายมือสามสิบกว่าปีที่แล้วเขมรอพยพมาอยู่หนีอยู่ประเทศไทยเพราะแข็งแกร่งเพราะมีเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้การดูแลเขาได้สามสิบกว่าปีต่อมาไทยต้องอพยพหนีทหารเขมร นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทหารเวียดนามยังทำอะไรประเทศไทยไม่ได้เราต้องมีศูนย์อพยพเพราะทหารที่ด้อยกว่าของเขมรหรือกัมพูชาอย่างนั้นหรอกหรือ พี่น้องครับ พี่น้องคนไทยแท้ๆเนี่ย ต้องกลายเป็นเด็กๆที่ต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานที่ทำกินของตัวเอง ต้องมาตั้งศูนย์อพยพในเต็นท์ แบบนี้ มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่สุด คุณยายแก่ๆคนหนึ่งต้องหนีทางไกลออกมา เพราะสงครามที่กัมพูชายิงใส่ราษฎรไทยและทหารไทยผลักดันเขาออกไม่ได้เพราะรัฐบาลไม่ผลักดันเสียที พื้นที่ที่ศูนย์อพยพคนไทยที่เขาเรียกนี่นะครับ มันเพิ่มมากขึ้น จาก สองหมื่น กว่าคนจะเกือบถึง สามหมื่น กว่าคน มันเป็นภาพที่น่าเจ็บปวด และเป็นเรื่องที่น่าอัปยศที่สุดที่มากล่าวโทษว่าเหตุนี้เป็นเพราะพันธมิตร พี่น้องครับเรามาดูข้อเท็จจริงกัน ที่ปราสาทพระวิหารเนี่ยมุมนี้เป็นมุมที่สวยมากเป็นการถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์ในฝั่งกัมพูชา พี่น้องเห็นหน้าผาไหม เห็นไหม บนหน้าผาเนี่ยมันคือปราสาทพระวิหาร นอกเหนือจากตัวปราสาทนั้นคือผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมครับ แล้วพี่น้องลองคิดดูว่ามันดิ่งลงไปหน้าผาหกร้อยถึงแปดร้อยเมตรดิ่งลงไปนี่นะครับ เป็นพื้นที่ที่กัมพูชาอาศัยอยู่เนี่ย เขาจะมีสิทธิ์ยิงใส่ราษฎรไทยได้ไหม เพราะเรามีหน้าผากั้นเอาไว้ใช่ไหมครับตามแนวเขตตามธรรมชาติ แปลว่า พื้นที่นี้ไม่มีสิทธิ์เลยที่กัมพูชาจะทำร้ายราษฎรไทยจนถึงวันนี้ถ้าไทยไม่ปล่อยปละละเลยมาจนถึงทุกวันนี้ ภาพนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ จินตนาการดูว่าทหารเมื่อสักครู่ที่แบก กระสุนขนาดใหญ่เพื่อยิงจรวดใส่ไทยมันจะยิงได้ยังไงข้ามหน้าผาแปดร้อยเมตรใช่ไหมพี่น้อง เพราะ นี่แหละครับพี่น้อง บ้านโกมุยอยู่ตรงนี้ที่ผมมักจะพูดอยู่ในฝั่งกัมพูชา นี่คือแนวขอบหน้าผาตามสันปน้ำซึ่งทั้งหมดอยู่ในฝั่งประเทศไทย เห็นไหมครับว่าถนนมันค่อยๆไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา จนถึงวัดแก้วสิกขาคีรีสวราวันนี้เป็นฐานทัพที่หนึ่ง แล้วสร้างถนนต่อไปต่อไปจนถึงตัวปราสาท แล้วก็มีการสร้างถนนต่ออีกเส้นหนึ่งไต่ตามแนวสันปน้ำอีกหนึ่งเส้น ทั้งหมดถนนนี้ ท่านนายกบอกว่าเราไม่เสียดินแดนเพราะเราประท้วงไว้แล้วยี่สิบกว่าครั้ง และ ที่น่าสนใจที่สุด ก็คือถนนนี้กลายเป็นถนนยุทโธปกรณ์ลำเลียงยุทโธปกรณ์มาตั้งไว้ที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวราและปราสาทพระวิหารย่อสูงสุดเขาจึง จากเดิมอยู่ตีนหน้าผากลายเป็นอยู่ย่อสูงสุดของหน้าผาจึงสามารถยิงใส่ราษฎรไทยได้ไม่ยั้งมือไงครับพี่น้องนี่คือสาเหตุ พี่น้อง นี่คือถนนเจ็ดเมตร จากบ้านโกมุยไต่ถึงวัดแก้วสิกขาคีรีสวราและถึงตัวปราสาทความยาว สามจุดห้า กิโลเมตรที่สามารถขนยุทโธปกรณ์อาวุธมายิงราษฎรไทยได้ ถ้ารัฐบาลอยากได้ถนนสองเลน เลนนี้เป็นเลนแรกที่ต้องทวงคืนครับพี่น้อง ไหนๆจะพูดถึงถนน ขออภัยจริงๆฝ่าฝืนมติพี่น้องประชาชน เมื่อสักครู่ตอนแถลงข่าวเผลอหลุดไป รัฐบาลขอถนนสองเลนเราให้สามเลน ขออภัยจริงๆเลนที่หนึ่ง ก็คือเลนที่ท่านตั้งรั้วเอาไว้เนี่ยมันครบหนึ่งเลนพอดีเอาออกไปซะก็ได้หนึ่งเลนแล้ว เพราะว่า หนึ่งเลนที่ท่านเอารั้วลวดหนามมากั้นเนี่ยมันกีดขวางการจราจรในทำเนียบของท่านเองรถถึงติดไง ถ้าท่านคิดว่าถนนสองเลนถึงขั้นต้องออกพรบความมั่นคงแล้วท่านทำไมเอารั้วมากั้นเอาไว้หนึ่งเลนถนนตรงทำเนียบรัฐบาล สอง ผมก็บอกว่าถ้าอยากได้ถนน ท่านก็เอาที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวราถึงบ้านโกมุยสิครับตรงนี้ถนนเส้นนี้แหละที่เขาขนยุทโธปกรณ์มายิงและทำร้ายราษฎรไทยไงครับทำไมท่านไม่ทำลาย และถนนเส้นที่สามที่เผลอให้ไปก็คือหน้าบ้านท่านนายกซอยสวัสดี เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไงแต่เมื่อก่อนท่านใช้รั้วกั้นเอาไว้หนึ่งเลนทั้งทั้งถนนมีแค่สองเลนติดมากเหลือเกินชาวบ้านทนไม่ไหวร้องเรียนมานานแล้ว นั่นอยู่ครอบครัวเดียว ไม่มีคนนอนพักอาศัย ดันกันถนนรอบบ้านเอาไว้หนึ่งเลน แต่ เลนพวกนั้นท่านไม่สนใจสนใจเลนที่พี่น้องนั่งอาศัยอยู่ตรงนี้โดยการบอกว่ามันไม่มั่นคงถ้าเกิดออกไม่ขาดสองเลนนี้ประเทศต้องไม่มั่นคงล่มสลายแน่ๆออกพรบความมั่นคง แต่ไอ้ที่ถนนที่เขาขนยุทโธปกรณ์มายิง ใส่อาวุธใส่ราษฎรไทยท่าน อุดปากอย่างเดียวแล้วท่านก็บอกก็แล้วแต่ว่า ประท้วงครั้งที่หนึ่งเขาก็เฉยประท้วงครั้งที่สองเขาก็เฉย ประท้วงครั้งยี่สิบ เขาไม่อยู่เขาสร้างเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมท่านบอกก็แล้วแต่ว่า เพราะฉะนั้นสาเหตุที่แท้จริงเพราะท่านนั่นแหละครับเพราะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้แค่ประท้วงไม่จัดการกับถนนเส้นนี้ราษฎรไทยถึงได้เดือดร้อน พี่น้องครับดูภาพนี้ กัมพูชาไม่ได้เพิ่งคิดเพราะมีพันธมิตร แต่เขาวางแผนในการสร้างถนนหลายจุดไม่ว่าจะเป็นทิศใต้ของช่องโดนโดนอาวนี่ก็มีการปะทะ ทิศใต้ทางภูมะเขือ พื้นที่บ้านสวายจรุมซึ่งสร้างถนนเป็นพื้นที่เตรียมขึ้น ดินแดนประเทศไทยจนถึงตัวปราสาทพระวิหารเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าแต่ฝ่ายไทยมัวแต่ประท้วงโดยเอกสารและยึด เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ปล่อยให้เขายึดดินแดนโดยใช้กำลังได้ พี่น้อง ผมให้ดูภาพนี้แต่ทวนกันอีกทีเพื่อให้รู้ว่าเป็นต้นเหตุมาจากใคร นี่คือทางขึ้นปราสาทพระวิหาร จากบ้านโกมุยไต่ขึ้นไปเป็นคนเขาผ่านวัดแก้วถึงยอดสูงสุดพระวิหารอีกด้านหนึ่งก็สร้างถนนไปถึงจ่อตัวหน้าผาแล้วก็สร้างบันไดทางขึ้นที่ภูมะเขือ นี่ฮะทางขึ้นภูมะเขือที่เขามายิงราษฎรไทย เชื่อไหมครับว่าเราปล่อยขนาดไหนร้ายแรงขนาดไหนดูครับ นี่คือทางขึ้นภูมะเขือที่ทหารกัมพูชาขึ้นถึงยอดภูมะเขือกลายเป็นฐานทัพใหม่ของกัมพูชาในดินแดนประเทศไทยได้ยังไงปล่อยได้ยังไง สอง นี่คือกระเช้าลอยฟ้า สร้างจากฐานภูมะเขือขนสิ่งของถึงยอดภูมะเขือรับน้ำหนักแต่ละรอบได้หนึ่งตันขึ้นนั่นถึงสามารถส่งยุทโธปกรณ์และอาวุธสงครามมายิงราษฎรไทยได้ในดินแดนประเทศไทย และพี่น้องลองดูภาพนี้สิเมื่อก่อนเขาอยู่ตีนหน้าผามันจะมายิงราษฎรไทยได้ยังไงนี่ปล่อยให้เขาสร้างและยึดยอดภูมะเขือเขาถึงยิงใส่ราษฎรไทยได้ไงครับพี่น้อง และ การยิงใส่ราษฎรไทยก็เพื่อหวังว่าไทยตอบโต้รุนแรงจะได้ขยายผลไปในนานาชาติแต่ถ้าเขาอยู่ตีนเขาแต่เดิมเขาไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้เลยใช่ไหมครับพี่น้องไม่มีสิทธิ์เลย พี่น้องเชื่อไหม จากบันไดไต่ขึ้นไป จากกระเช้าลอยฟ้าเนี่ย ยอดภูมะเขือเดี๋ยวนี้เขาสามารถขนส่งสินค้าและ อุปกรณ์วัสดุทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นศูนย์เรดาร์ศูนย์โทรคมนาคมและเป็นฐานทัพใหม่เอาไว้ยิงทำร้ายราษฎรไทยเหมือนกับที่ภาพอยู่ตอนนี้ เนี่ยฮะ ดูสิครับ ทำได้ถึงขนาดนี้ปล่อยกันได้ยังไง เพราะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ห้ามใช้กำลังทหารผลักดันต้องเจรจาและประท้วงอย่างเดียวครับพี่น้อง และในที่สุด มันก็เป็นสิ่งภาพที่เราเห็น ทหารกัมพูชาจากลูกนกผอมเหมือนกระดูก ยิงใส่ราษฎรไทยยิงใส่โรงเรียนไทยและเด็กๆที่น่าสงสารและนี่คือความอัปยศที่สุดของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ครับ ท่านยังมีหน้าพูดว่าเรายังไม่เสียดินแดนแล้วท่านจะอธิบายได้อย่างไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฝีมือของท่านเองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับปรบมือให้กับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ครับ